ตัวอย่างหนัง
28 year later
ประสบครับ
ไปครับ
ไปครับ ตัวอย่างใหม่ New Trailer
เหมือนไปสำรวจอะไรสักอย่าง
ในใต้อุโมงค์ปะเหมือน อุโมงค์อ๋อใช่อุโมงค์
หันควับหันควับ อยู่ข้างหลังมึงเนี่ย กูว่าแล้ว
นะมันชอบจำนะ เฮ้ยตัวใหม่เหรอพี่
ใช่มันดู
ตัวมีกล้ามเนื้อนะเมื่อกี้
มันมีกล้ามเนื้อ
ตัวใหญ่ขึ้น ยีธนูว่ะ
หนีกันมาอยู่บนเกาะเหรอ
เออ
เนาะมีการแบบสร้างป้อมปราการอะไรเงี้ย
ใช่ เนี่ยมันเป็นเกาะแล้วมีหมู่บ้าน
ซอมบี้มันว่ายน้ำมาเหรอวะ
ไม่รู้ นึกว่านึกว่า The Walking Dead เหมือนไหมเหมือนไหมเออ
คล้ายๆอยู่ ไหนนะ
น่ะเป็นเกาะ
เนี่ย
เนี่ย
โอ้โห
วิ่งมาแล้ว แล้ววิ่งโคตรไวอ่ะ
ไม่มีซอมบี้ตัวไหนวิ่งไวแล้วเวอร์บอสนี้
เออ เชี่ย
เอ้ยมิถุนา
โหดว่ะ
หนังดีอีกแล้วมามิถุนา
มิถุนานี่มีหลายเรื่องนะ
เออ ช็อตนี้แบบกะโหลกขึ้น
อืม
หอมกะหล่องเลยว่ะ
มีซอมบี้ทะลุมา นี่ในโบสถ์ว่ะ เออ28 ปีให้หลัง
เป็นไงฮะ28 ปีให้หลัง
เป็นยังไงล่ะครับก็รู้สึกว่า ภาคนี้อาจจะมีดุเดือดขึ้นกว่าภาคก่อนป่ะดูแบบว่ามีรู้สึกว่าเห็นเลือดมากขึ้นยังไงไม่รู้เห็นเออ
ก็จากตัวอย่างนี้เนาะมีความรู้สึกว่า
อืม
ซอมบี้นี่ออกบ่อยมาก
ใช่ออกบ่อยออกบ่อยกว่าภาคก่อนๆเนาะ
เห็นซอมบี้เพียบเลยวิ่งโอ้โห
รู้สึก เลยเออใช่ ภาคก่อนๆนี่เหมือนเราจะทำเหมือนเราติดตามชีวิตอะมากกว่าเออ
แต่ภาคสองก็สนุกนะ
ใช่ที่แบบเป็นแม่ติดเชื้อป่ะแล้วแบบใช่ป่ะแล้วไปอยู่ในห้องขังเลยนะ
แม่ติดเชื้อแม่ติดเชื้อ แล้วก็พ่อก็ไปเอาเชื้อมาไล่กัด
เออ ใช่ไหมเออแล้วก็เออไล่กัดมันมีจำคงจำฉายาได้มี
เริ่มต้นอะไรจากลูกอะแหละ
เออ
ลูกไปเจอแม่อะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็พาแม่กลับมาที่ห้องทดลองไงมาติดเชื้ออืม
แล้วก็นั่นแหละเริ่มแพร่เลยครับ
แล้วมีผมเป็นฉายาเลยจ่าดอยเดลต้าหน่วยบนหลังคาผมจำได้เลย <chuckles> เออ
<laughs> จ่าดอย ก็เนี่ย อันนี้นี่ภาคสอง
อืม
28 weeks later เนาะอันนี้ก็มา 28 years later
เออ สัปดาห์นี่เป็นสัปดาห์ อันนี้ เออต่อมาก็เป็นปี
เออก็ต้องไปดูย้อนหรือเปล่าสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับของภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะเออต้องไปดู
อืม อาใช่ บางคนก็อาจจะลืมไปแล้วว่าภาคแรกเป็นยังไงเออๆอย่างเงี้ย
เออ แต่ภาคหนึ่งนี่ ก็ รู้สึกโอเคนะภาคหนึ่งนี่ทำไมบรรยากาศเมืองร้างอ่ะแทบไม่มีใครเลยอ่ะ
ภาคหนึ่งก็โอเค เออ ลอนดอนอะ
เออมันร้างไปหมดเลย
เออ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ปิดลอนดอนนะเขาหาช่วงจังหวะที่แบบมันไม่มีคนจริงๆแล้ว
<laughs> เออ เฮ้ยมันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้ว แล้วถ่ายใช่
อาจจะเป็นช่วงเช้าเช้าตรู่เลยที่เป็นไม่มีรถหรือแบบ
หาช่วงจังหวะใช่ช่วงเช้าอืม อืมใช่
แต่ถ่ายออกมาได้ดีมากอาจจะมีปิดเป็นบางส่วนน่ะแหละแต่ไม่ได้ปิดทั้งหมดแต่พอเวลาไปดูจริงๆมันให้บรรยากาศที่แบบโหนี่มันเมืองร้างจริงมีเศษของหนังสือพิมพ์ที่ปลิวว่อนกระดาษอะไรอย่างเงี้ย
อา ร้างจริงเนาะร้างเออ ใช่ มีรถจอดเงี้ยเออ
แล้วพระเอกแบบ ออกมาจากโรงพยาบาลงงๆเบลอๆเนาะเออนี่มันทำให้เราอยากกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ
เออ
แต่ภาคเนี้ยรู้สึกว่าบนเกาะแห่งนี้ไม่ปลอดภัยอีกแล้ว
ใช่ อืม ดูเหมือนที่ดูตัวอย่างเนี่ยเหมือนว่าเขาจะหนีมาอยู่เกาะกันเนาะอยู่เกาะกันเกาะหนึ่งเงี้ยที่มีหมู่บ้านเล็กๆอยู่เงี้ย
อืม ใช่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 
เออแต่ไม่รู้ว่าแล้วก็อยู่ดีก็ซอมบี้ก็วิ่งมา
เออ
เออแต่ไม่รู้ว่ามาแบบไหนมาแบบทางดินหรือมาแบบทางน้ำ
ช่างว่ามาทางไหน
เออ ผมว่าน่าจะ
มันว่ายน้ำได้ไหมใน scope ของการเป็นซอมบี้ในภาพยนตร์เรื่องนี้มันว่าย
ถ้าให้ มันก็อาจจะมีบางตัวที่ว่ายน้ำได้ก็ได้
เออเออ
มีซอมบี้บางเรื่องเลยที่เดินเดินใต้น้ำได้แล้วเดินขึ้นมา
เออเออเคยเจอ
เออใช่ไหม
เหมือนกันแต่หนังเก่าแล้วนะเออหนังเก่าหนังเก่าเหมือนกันแล้วแบบว่าเป็นภาพแบบว่าพ้นจากน้ำขึ้นมาแล้วเป็นเมืองหลวงแล้วเออ
เออนั่นแหละเห็นไหม บางตัวก็ เออใช่ เออ หรือไม่ก็แบบมีคนจากในเมืองนี่แหละออกไปแล้วติดเชื้อด้านนอกเข้ามา แล้วก็เอามาแพร่ด้านในอะไรเงี้ย
อืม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 
อาจจะเป็นไปได้
หรือแอบเกาะเรือเกาะอะไรมาก็ว่ากันไปเออเดี๋ยวต้องรอดูอย่างเงี้ยเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ผมก็ชอบเหมือนกันผมชอบหนังแนวซอมบี้อยู่แล้ว
เออใช่ประมาณนั้น เออ
เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตาม
อาใช่
เดือนมิถุนายน
อืมมีอะไร
เออหวังว่าเราคงได้สมัคร
สมัครสมัครเถอะมีแล้วมีหลายเรื่องเลยนะกลาง
<laughs> สมัครเถอะพี่
ปีนี่มีหลายเรื่อง
ได้โปรดสมัครเถอะเออ
เออ
ก็รอติดตามชมครับ
ครับ
28 years later 28 ปี
ปีให้หลัง
เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เออ ใช่ครับ
นะครับ